บัดนี้เป็นวันที่ 1 เดือน 7 พ.ศ. 2568 เป็นครั้งที่ 62 ของนายณัฐพล ปันยิ้ม
และนางสาวกชมล สุทธานันทยา
ขอ
ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้
มีสมาธิจดจ่อในอักขระ
มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวด
อย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ 1
บทกราบพระรัตนตรัย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ 2
2
บทบูชาพระไพรี
บทบูชาพระไพรีพินาศ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา สุสีลังปานินิพุตโต
ขอโทษ ขอโทษ ที่ใครวาง บทบูชาพระไพรีพินาศ
อะระหังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา เอ้ย ขอโทษ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุตโต คุเณหิ ธาระมโนธานิ ปารมีหิ จะ ทิสติ ยาวะชีวัง อะหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโต ปูเชมิ
รัตนตยัง
รัตนัตตยังธัมมังจารามิโสทินา 3 บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมัง
อยากสวดด้วย
ราชัสสะสุนันตุสัคคโมคทัง
สัคเคกาเมจรูเปสีกิสิขะรัตเตจันตลิเขวิมาเนทีเประเห
จะคา
อยากทำด้วย
ตะวันนาคหเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทละวิสเม
ยักขะ
คันธพนาคา
ติตันตา
สันติเกยังมุนิวารวจนัง
ยังมุนิยะ นัง
สา
สาธโวเมสุนตุธัมมะสมณกาโลอยัมปทันตาธัมมะสมณกาโลอยัมปทันตาธัมมะสมณกาโลอยัมปทันตา 4 บทสวดสุปาฐะ
ปุพพะภาคะนมการ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดพระไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิหกบทสวดสัจจวิจาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเม
นัตถิเม
สรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะ
เอเตนะสัจจวัชเชนะ
โสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญัง
อัญญัง
สังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ดบทสวดติรัตนะปนามคาถา พุทธังเมเมรัตนภูตสรีระจิตตังธัมเม
ธัมมังเมรัตนะ
เอ้ย ธัมมังรัตเมรัตนะอุพิสารัง สังฆังละเมรัตนภูตสรีระทิง เอตังมะเมรัตนังรัตนะตะวหังสัมมาสโมสติกะวัตถุติสังภูตังอโมยะมุตะโทนโยคะวะตวาทัง
อัส
สุมิเตยหิปิตเถวะยถาติทันเต เอกังวินาตเถเลตมะตมวาเตนะ โลเกจะหันจิจตุเลจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุสสัง วินยูหิปัจจิตะเฉเฮ หิ
เนหิวิ
วิชาเลปัง โลกะหิเกหิจิกทันจุปะมัทยัง เตสันจิสุจิ สุถุวิธิตังคุณากายตายะมะเมหิเอวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุตปตรังมนัสสิทัตุตะปัสสาทานัง
ปุญญติกานะ
ปุญญติกานะมัสุมุตตมะภูมาภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุข
สรณังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง
ปูชาระเหสุปรมังอภิ ปุช ยัง
นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสามรโสธนสิทธิยาจะ สาธุหิอัตถกุสเลหุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรณังคมนียเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ
รัตติงทุวัง
รัตตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมาจาปิสสตังสุปสันนจิตา ตัฏฐานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐสุขเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสหปิ
สุวัตถิโหตุ
สุวัติโห โยเจทะธัมมวินยัมหิปมาณภูโต
โยจริทะ วินยมหิปมาภภูโต
โลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพ
โลกตราวิสมโยนิยโตสุโพชัง
ตัสโสปนิสยะจะยายะอยัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทกา
วัตถุตเย สุปัสสาภกาโล 8นมการนะละ
นมการะสิทธิคาถา
สิทธิคาถา โยจักขุมาโห
โมหะพลาปก
วราพุทธโข
สามังวาพุทโธสุขโตวิมุตโต
วพุทโธสุขโตมุตโต
มารัสสาปาสาวินิโมจยันโต
มารัสสาปาสาวิโมยายันโต
ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิ
ปาปิสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรังศิรสานามามิ โลกัสสะนาทันจะวินายะ
โลกัสสะนาทันจะ วินายกันจะ
กันจะตันเตชะสาเต
ตันเตชะสาเตชยสิ
ชยสิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมชโชโยวิจะสสะสตุ
สัพ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง
ตัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง
นิยานิโกธัมมาทรสธาลี
นิยานิโกธัมมาสรสะธาลี
สาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามิ
สาตาวะโหสันติกาโลสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมกัสสะทารัง
โมหปทาลัง
อุปสันตทาหัง
อุปสันตทาหัง
ตันเตชะสาเตชะสิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ
สัทธัมมเสนาสุปตานุโคโย
สัมธัมมเสนาสุตานุโคโย
โลกัสสะปาปูปะกิเลส
โลสะปาตูจะเกเลสะเชตา
สันโตสยันสันตินิโยชโตจะ
สันโตจยันสันติ โกกโกจะ
สวากขาต
สาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธังพุทธังสาสีลทิทิง ตันเตชะสาเตชะสิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ
9บทสวดนะโม
ก็
โอ้ยปวดเลยว่ะนะโมการอัฏฐกถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน
นะโมอุตมะ
อุตมะธรรมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะ
มัสสะ เตนิทะ
นะโมมหาสังฆ
นะโมมหาสมาสาปิ
อ่านดี
มหาสังฆสาปิ
ๆวิสุทธสีลทิฏฐิ
สีละทิโนนะโมโอมาตยารัตสะรัตนตยังสารัตนตยสะสาธุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตัสสะสปินะโมกาลตัสภาเวนะวิคันชันตุอุปทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลสะเตเชนะวิจิกิงวิโนมิเอชวา 10บท
บทสวดมหาสมัยสูตร
เอวังเมสุตังเอตัง
สมยังภควาสักเกสุวิหารติกัปปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสัตติ
ติงปัญจเตหิภิกขุสเตหิสภเววะอรหันเตหิสติจนุปทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตานังตยะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาจากานิกานังเทวตังเตตะโหสิอายังโข
bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā
Seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā
bhagavato purato pāturahaṃsu.
Atha kho tā devatā
bhagavantaṃ abhivādetvā
ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi:
Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti.
Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi:
Ye keci
Ye keci buddhaṃ
saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti.
Atha kho aparā
ไม่มีอปรา Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi:
Yebhuyyena
Yebhuyyena bhikkhave
dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti
tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ
arahanto sammāsambuddhā.
ขอเบาหน่อย Sammāsambuddhā. Tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. พักไหม